ตำนานนี้เกิดขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1968 กับหญิงสาววัย 16 ปีที่มีชื่อว่าอันเนลิส มิเชล เด็กสาววัยใสที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นอย่างเต็มตัว แต่แล้วเรื่องราวแปลกๆก็เกิดขึ้นกับเธอ เพราะอยู่ดีๆ เธอก็มีอาการตัวสั่นอย่างรุนแรงคล้ายอาการชักเป็นบางครั้ง พ่อแม่ของเธอจึงรีบพาไปหาหมอ และพบว่าเป็นโรคลมบ้าหมู เธอจึงทำการรักษาอยู่ 5 ปี แต่อาการไม่มีขึ้นเลย และเธอยังมองเห็นสิ่งลี้ลับเช่นภูตผีปีศาจจนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอนั้นโดนผีสิงจนครอบครัวต้องรีบพาไปหาบาทหลวงและหมอผี แต่อาการกลับรุนแรงขึ้นถึงขั้นทำร้ายตัวเองและคนในครอบครัว ไม่ยอมกินอาหาร แต่ไปไล่จับกินแมลงวัน นก ซากสัตว์ต่างๆ และฉี่ตัวเอง ซึ่งบาทหลวงและหมอผีก็ไม่มีใครสามารถได้ในระยะเวลา 8 เดือน เธอได้เข้าพิธีกรรมไล่ผีมากกว่า 67 ครั้ง จนในที่สุดร่างกายของเธอทนไม่ไหวอีกต่อไป เพราะบอบช้ำมามาก และเสียชีวิตในวัย 24 ปี และทิ้งประโยคสุดท้ายที่แสนเศร้ากับคุณแม่ไว้ว่า แม่หนูกลัว ตำนานของอันเนลิสได้ถูกเล่าต่อๆกันมา จนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ซึ่งทุกคนสามารถตามไปดูได้ แต่บอกได้คำเดียวว่าทั้งหลอนทั้งหดหู่กับชีวิตของเด็กสาวคนนี้มาก